ต้องกลางพอดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาลงครับ ปลาขามทางพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ เบิ่งเอาโลดครับ คักปัญญางคุณนะเห็นบ่พี่น้อง
เอ้ยอย่าขึ้นมาโบโบ
โนรูเป็นเหตุครับ <laughs> โนรูเป็นเหตุ
โอ้
ดำ
มันคือจะทหารมันคือทหาร
ตาหำลงมาลงมาตาหำอย่าไป กวนอัวเดี๋ยวสาดน้ำใส่เด้
แกไม่เห็นเลยสิ
เอ้
ไม่อายว่าเนาะเจ้าของ
ย มาแล้
โอ้ยพูดนะพูดนะพี่น้อง
ว
เกี่ยว
บาด
งานไหน
เอาเร็ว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 
นี่โต๊ะเขามิ
มันประมาณ โอ้โอ้
มาแล้วโอ้
มาแล้ว
อะไร
โอ้
มันคืออะไรมันคืออะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกูฟังพูดกูฟังพูด
มาเลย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 
โอ้ย
มามามา
มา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  มาลงมา ยับหนีพุ่น
มิกมิก
พูด
ตะแกะ
มิก
นู่นไปพูดดีกว่า
มิกนู่น
ตะแกะไปแล้ว
เออนี่เอาแล้ว
โอ้ยอะไรนั่นน่ะอะไรนั่นน่ะ
โอ้
โอ้ ปาดโอ้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย นู่นตรงนี้
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป โอ้ย มาแม่มิก มาแม่มาแม่มาแทนอาชีพแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งไปทำไมวะมาดูเนี่ยมาดูเนี่ย
โอ้
โอ้ ตาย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 มันเยอะแท้
อู้
โอ้
ทางนี้ทางนี้โอ้
ดูดูดูมาอีกแล้ว
อู้
ไอ้มิก อาชีพทางนี้ทางนี้
ทางนู้นก็มีทางนู้นก็มี มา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 รู้ละรู้ละ
ดูละโอ้ยมันคือหลายแท้ อะไรแกคือหลายแท้
หลายมันก็โถกูแล้วนะนี่
โอ้ เอารถมาเลยมาเลยมาเลย
มิกแล้วมิก
เป๊ะเป๊ะนั่น
เออ
เออมันตามตีน
แม่ง
โอ้ ลายตัวเนี่ยโอ้
เออเลยนะ
โอ้
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เออนี่ได้แล้วบัดเนี่ย
นี่
อย่าหนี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 
นี่
อย่าหนีอย่าหนี
บนนี้ยังมีหรอกสัน
อย่าขึ้นไปนะอาชีพปล่อยมันลงมา
พูดมิกมันลงมาแล้วมิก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 ลงแล้ว
โอ้ อู้
โอ้ย
เออเอาเออเอา
นี่ปลาขาว มีเบิดแล้ว เบิดมีเบิดนี่แหละมา
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆซื่อๆ ปาดมันคือมาลงคักให้มันนี่กูเสียไปไว้ใจหลักคือหลายแท้
กู
ขายขายขาย
กูจะลอยอยู่หรอกกูจะเอา
โอ้
โอ้มีเป็นมูเลยนั่น
ไปไปลัดลัดลัดกูเด็ด
เอามี
ลูกเสียมา
นี่มานี่มา
เด็ดลูกเสียมาเอาเอา
โอ้
เอ้ย
เอามี
เอ้ยคักคักมา
อันนี้
เออ แม่
นี่เด้นี่เด้ตามตีนอยู่นี่เด้
เอ๊ะบัดเดี๋ยวพี่น้องเลยเบิ้ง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 ครับ
อาชีอาชีนี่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 
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ไหลมาเป็นทางครับ ปาด
นี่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 เออ โอ้
กูก็สิได้คือกันแล้ววะ
ปะโต
โอ้
การเอาตัวใหญ่วัน
ไม่อย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
กูเอาตัวใหญ่
โอ้
นี
อย่าขี้
่
แม่ลงแต่ทางไหนแกบัดเดี๋ยว
โกง เตะนั่น
กูกวดใจเนาะ ไปชี้หัวน่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปชี้ นั่น เอากระแปงมาให้เห็นไหม
นี่อาชีเอากระแปงมา
กระแปงดำมาให้ไงนะ
มาเร็ว มานี่เออ
เออ
แม่กับวิ่งปักบ่อยู่
ปลาซอน
เฮ้ยทำไมมันยุบยิบยุบยิบ
มันมาตัวเดียวอ่ะ
สองตัวเว้ย
โอ้ย
มาเคยมาเลยเจ๊
มาตัวเดียวนะ มันต้องแบบ
โอ้ว่างก็ต้องกันในนี่สิ
เออ
มาเขียนน้อยอ่ะอ๋อนี่นี่นี่
มันยังล่ะนั่นน่ะรถเหยียบมันสิ
รถเบียร์สายมองเทง บักหอยตัวนี้ อีกเอ
อ่ะ ไหนอ่ะใส่ไปไหน
แต่ในนั้นแหละ
จริงเหรอ รถประมาณมาถึง
บอกว่าก็จะไปเอาเหือขึ้นจากน้ำ แล้วมันไหลขาวอากลาอยู่
ไหมอย่าไปกวนมันล่ะมันออกมา
เบิดมือกับเบิดมืออะไรมันคือเก่าแล้ว
บ่ไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้
นู่นน่ะตัวนึงอ่ะนี่นี่นี่
เฮ้ยมาโอ้โห
มาได้นี่
โอ้
จะเรียก
บ่ต้องไปกลัวมันหรอกโอ้ยเห็นน้ำเนี่ย
ว้าว
มึงได้หลายแล้วนี่นี่นี่
ไปขอมาขอมาขอมา
ให้น้ำเนี่ยอุ้ย
โอ้
ลงมา
ขอมาขอมาขอมา ขอมาขอมา
เออ
ขอมาขอมา
เอาไปได้แล้ว
นอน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 
โอ้ยได้สองตัวสี่ตัว
ได้ตัวเดียวได้สองตัว
นอน นอนนั่นหรอนู่น
นู่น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 
อย่าเพิ่งไปเออเอา
โอ้เตะกล่องกูจะเนาะ
หนูอย่าเพิ่งมามันตื่น
เอาออกกันเนี่ยเอาออก
ไอ้มิกเอาเลย
เออนั่นแหละดีแล้ว
ไอ้ชี้
โอ้
เออเอา
ยมันกลับหมดเลย
เอาเอาเออ
ตัวใหญ่มานี่เออว่าไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอา
เอ้ากล่องกูตื่นห้องงาง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มานี่ ตัวลงกับตัวน้อยเออเอามิกเอากวดเอามิก
มานี่มานี่ ไปหมดแล้วมานี่มานี่ลูกละ
กวดเอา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 ตัวใหญ่
พอแล้ว
โอ้
ตัวน้อยมาไปพุ่น
นี่
นู่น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 
โอ้
ขึ้นไปเดี๋ยวมันลงมา
โอ้ยไปหมดแล้ว
หลังลงมาเลยลูกโอ้
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันลงมามันจะมาใส่
โอ้
มานี่มานี่มานี่ เออมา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 ตัวใหญ่
เอาไปเข้าหอยมิกเลย
เออนั่นละ แม่มึงกูได้
โอ้บแบงเลย
นี่
โอ้
มันมี
ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยมันตก
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่ก็มิก
นั่ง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 
มาอีกแล้วมา
ปล่อยมันลงปล่อยมันลงมิกกันเนี่ยหนุนแลนลงเอง
เออปล่อยมันแลนลงเองผู้ใดโชคดีก็ได้ไป
โอ้โห ไม่
ตัวนี้เออ้
โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาตัวใหญ่ตัวใหญ่มานี่มานี่
เออเอาเอาเอา เฮ้ยหามไว้ไปลงมึงหนูมัด
จับแขนไว้ จับแขนไว้ก่อน
ไปไปกวนมันละออกมามันตื่นเหมือนกำลังมาน่ะ กำลังลงมา
ไปแล้วมิ เอ๊ะอุ้ยนั่นไปแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยรถมาแล้ว
จอดข้างล่างนู่นนะจอดข้างล่างปูนนู่นนะ
ข้างล่างมีเหรอ
อยู่แล้วโอ้ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
เนี่ยข้างล่าง จอดข้างล่างปูนมันจะได้เข้าเออ
มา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 ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เออ
เนี่ยไม่ใช่นี่นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ น่าเห็นมั้ย
โอ้
โอ้ได้ปลาช่อนด้วย
วันนี้ตัวงามมาก
ไปแล้ว
อย่าไปกลัวมันล่ะอย่าไปกลัวมันมันมา
ออกมาเป็นแกง
เอานั่ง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 
ตรงนี้
นี่กอง
โอ้ยบัดนี้โอ้ย
มานี่
แกรับตัวเดียว
โอ้ยไปบุญหมดแล้ว
จับแขนไว้
โอ้ยไปบุญหมดแล้ว
จับแขนไว้
โอ้ยหาไม่มีตัวใหญ่ยังไง
โอ้ มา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 ลงมาถ้าผมมีรถลงมาสู
ไม่อยู่
มาเอาคู่มาหน่อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มานี่ลูกมานี่มานี่
มาอีกแล้ว
นี่เขาไปตรงกลางกันหมดเลยอ่ะ
ไม่เรามีเยอะเต็มเลยเอ้ยโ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 อ้ย
ไปชน
เอา
ช่อนด้วยได้ช่อนสองตัว
จะมึงไปกวนน้ำบน
ลงแดงหมดเลยวะลงแกเหมือนเลยวะ
บ่ลง ที่
แม่ดิ
เรียบร้อย
มาลงมาลงมา
กำลังลงมาน่ะ
ลงมาลงมาตรงแม่แตงกวานะภาษาใจเดี๋ยว โอ้ยพูดนะพูดนะพูดนะ
โอ้
พูดนะ
ตัวใหญ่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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อ้าวอ้าว
ปูตัวใหญ่ปู
หนึ่งเอาลงข้างล่างนะหนูลงข้างล่าง
มึงก็ไปจับฝั่ง
หนูลงข้างล่าง มันบ่ได้
เอาลงข้างล่างดิเอาลงข้างล่างปูนอย่าไปไว้ข้างบนปูนมันไม่เข้า
มาแล้วหนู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 
นี่คุณมาหมดแล้ว
เอาติดกัน
เรียบร้อย
ไอ้ร้านมึงลงมาข้างล่างดิ
ไอ้บัดเนี่ย
ไปทำมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาด <laughs> มันสิได้เฮ็ดงานหรือแบบนี้แม่ มันบ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้อ โอ้ยบุญ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วย เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว สไลเดอร์มาแล้ว โอ้ โอ้ สไลด์ สไลเดอร์ สไลเดอร์ สไลด์ ดู ดู สไลเดอร์ ดูสไลเดอร์
มันไม่มาทางนี้อ่ะ
โอ้ ไหลมาเป็นทางครับ
โอ้ย ปวดหลังหมดแล้ว
ไหลมาเป็นทาง
สไลเดอร์
เป็นไงครับพี่น้องครับ ม่วนบ่ครับพี่น้อง ม่วน พี่น้องอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับ ผมจะพาพี่น้องม่วนๆ กับการหาอยากหากินครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ สวัสดีครับ เข้ามา สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ